สำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยกราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม DemonSlayer หรือว่าดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel กันในเซิร์ฟ Global นะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนนะครับผมมาสุ่มกาชาแบบตึงๆนะครับผมตัวละครใหม่เข้ามาทุกคนรู้อยู่แล้วครับผมคือเนซึโกะจังร่างอสูรใช่ไหมวันนี้นะครับผมเราก็จะมาสุ่มหาน้องเขาขึ้น2ดาวรุ้งครับผมซึ่งจะขึ้นน้องทำไมนะครับผมก็เพราะว่าเราจะเอากรอบนั่นเองนะครับผมกรอบรูปภาพตรงนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าสวยมากๆนะฮะผมอยากได้แบบสุดๆซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับผมเนซึโกะจังนะครับสำหรับผมนี่คือควรสุ่มมากๆเลยนะฮะเป็นตัวละคร support ที่ heal โคตรแรงนะครับโกงที่สุดในเกมเลยนะฮะซึ่งถ้าทุกคนปั้นมาตั้งแต่ตอนนี้นะครับผมก็เล่นได้ยาวๆหลายเดือนแน่นอนเพราะว่าตอนนี้ในเซิร์ฟจีนก็ยังไม่มีใครมาลบล้างเอาตัวละครนี้ออกจาก meta ได้นั่นเองนะครับผมโอเคซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ปั้นน้องเขาอยู่ที่1ดาวลุงแล้วนะครับผมซึ่งเราต้องการเนซึโกะจังนะครับผมตัวซ้ำอีก2ตัวนะครับผมถึงจะสามารถขึ้นน้องเขา2ดาวลุงได้เพื่อได้รับภารกิจของเราในวันนี้แต่ครับผมเรามี 21,000 เพชรนะครับเราก็จะสุ่มหาตัวเดียวนั่นแหละนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็ได้ดองในการที่เราแลกไว้แล้วนะครับนี่เลยเราจะแลกหาเนซึโกะจังนะครับซึ่งเท่ากับว่าวิธีการหาเนซึโกะของผมนะครับก็คือการสุ่ม1ตัวแล้วก็เอาใบแรกตรงนี้1ตัวนั่นเองนะครับผมโอเคก่อนที่จะไปสุ่ม 21,000 เพชรนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มตรงนี้ก่อนละกันนะครับผม310ใบมาดูซิว่าจะได้ตัวละครกิยูร่างเสาหลักหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้กิยูเสาหลักเข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเอ้ยเข้ามาในตู้
Okay.
raid สิพูดผิดไม่ได้เข้ามาในเกมนะครับขออนุญาตพูดผิดไปนิดนึงโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มแบบตึงๆกันหน่อยละกันนะครับซึ่งไม่รู้นะครับผมว่าจะได้อะไรหรือเปล่าแต่อยากคาดหวังโอเคผมออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมหมูป่านะครับซึ่งแน่นอนครับผมเป็นอาหารให้กับเราอยู่แล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับผมคิวจูโร่ร่างสายแทงเข้ามานะครับผมถือว่าโอเคอยู่ครับเพราะว่าตัวละครตัวนี้ได้ใช้นะครับผมยาวๆเลยโอเคข้ามไปเลยครับ ไปกันต่อครับผม ดูซิว่าจะข้ามไปเลยครับผมโอเคเอ้ย SSR ออกถี่มากๆครับผมทันจิโร่ออกมาอีกแล้วโอ้โห3ตัวละครแบบติดกันเลยถือว่าวันนี้เราทำบุญด้วยดีนะครับผมสุดยอดนะฮะสุดยอดถือว่าเป็นบุญของเราครับผมที่ออกมาบ่อยอย่างนี้โอ้ออกอีกแล้วครับผมมันบั๊กปะวะเฮ้ย4ตัวติดครับผม SSR เกมบั๊กหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ แปลกๆครับผมตอนนี้แปลกๆเฮ้ยมันแปลกๆมากๆครับข้ามอีกรอบตกใจนึกว่าได้อีกแล้ว <laughs> แต่ถือว่าไม่แปลกครับผมเพราะว่าเราได้ติดกันเยอะเกินไปหน่อยเดี๋ยว GM คิดว่าเราโปรหรือเปล่าโอ้โหขึ้นมาทีๆไอ้บ้ากระมังนะฮะแต่ตอนนี้ก็ถือว่า คาดหวังอะไรไม่ได้แล้วแหละดูจากทรงแล้วเหมือนจะแบบเอามาหลอกล่อเราก่อน NSR 3-4 ตัวแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มาเลยอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าเกมอย่าทำร้ายกันจิตใจแบบนั้นเลยนะฮะอย่าทำร้ายกันเลย อย่าทำร้ายกันเลยอย่ากดกันเลยยกโทษให้ฉันได้รับผิดไปโอ้โหข้ามไปเลยครับตอนนี้ก็ขอออกหน่อยละกัน SSR นะครับผมขอออกได้ใช้ละกันนะครับผม ตัวละครที่ได้ใช้สำหรับผมนะครับก็เป็นตัวอสูรแหละ <laughs> แล้วก็ตัวละครพวกกิยูชุดวอร์มยูเสาหลักนะครับผมเอามาจะดีมากๆเลย ซึ่งตัวละครต่อไปที่ผมจะวางแผนในการสุ่มนะครับก็จะเป็นโอบาไนรวมถึงดาคิร่าง2นะครับก็จะมาเป็น damage ให้กับเราในทีมนั่นเองนะฮะโอเคผมได้ทำมาโยอีกแล้วนะครับผมสุดยอดไปกันต่อครับซึ่งรหัสนี้นะผมไม่ได้สุ่มอาคาสะมานะครับผมซึ่ง damage หลักๆของผมเลยน่าจะไปเทที่โอบาไนซะมากกว่าเนาะซึ่งโอบาไนเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนครับบอกเลยว่าใส่สุดเหมือนกันครับแต่โอบาไนก็จะมาต่อกับเนซึโกะหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหทำให้เราแบบรู้สึกเสียดายนิดนึงนะครับผมไม่รู้จะดองทันหรือเปล่านะฮะแม่งโคตรจะ fail เลยและรวมถึงนะครับดาคีร่าง2มาผมบอกเลยว่าตึงแน่นอนถ้าเพื่อนๆยังเล่นกันอยู่เฮ้ย โอ้โหตกใจโอ้ใจแป้วนึกว่าได้รถไฟร่าง SSR ทุกคนอุตส่าห์ดีใจไอ้บ้าโอ้ดีใจเกอร์เลยช็อตนี้ลืมไปถ้าได้ SSR มันจะพาเข้าสู่ด้านหน้าก่อนโอ้โหแม่งไม่น่าเลยตกใจไปอีกเวนเอ้ยตกใจตัวเองเมื่อกี้ โอเคครับผมออกหรือยังโอเคยังไม่ได้ครับผมไปกันต่อครับ ข้ามไปเลยครับโอเคออกมาแล้วครับผมในสโกะจัง SSR นะครับผมโอเคมาจัดกันต่อครับผมข้ามไปเลย โอเค150ใบครับผมกดแบบรัวๆเลยละกันครับผมคลิปจะได้แบบไม่ช้าเกินไป ออกมาหน่อยลูกตอนนี้เริ่มเงียบแล้วนะ ตอนนี้เริ่มเงียบโอเคผมซาบิโตะออกมาอีกรอบโอ้โหช่องเต็มอีกต่างหากแม่งเต็มทั้งเซิร์ฟจีนและเซิร์ฟไทยเลยไอ้บ้าโอ้โหโคตรจะงงนะครับผมช่องก็เต็มบ่อยสุดๆเลย แม่งเอ้ยเดี๋ยวก็เต็มอีกนะครับผมไม่ต้องกลัวนะฮะทุกคนโอเคผมคิวจูโร่ร่าง damage นะครับผมก็ดีอยู่ได้ใช้นะครับผมโอเคทันจิโร่ออกอีกแล้วโอ้โหออกแบบติดๆกันเลยตกใจหมดนึกว่าจะได้อีกแล้วข้ามไปรัวๆครับผมช่องเต็มยังไม่เต็มครับก็กดต่อไปเลยแบบเรื่อยๆครับ ไป SSR ออกมาอีกไหมหรือว่าจะเงียบแล้วตอนนี้แต่ถือว่าเราได้กำไรแล้วแหละ300กว่าใบได้มาหลายตัวมากๆนะครับออกมาอีกแล้วนะครับผมทามาโยะ เฮ้ยแต่ขอให้นะครับผมเนซึโกะออกก่อนการันตีจะดีมากๆเลยนะครับถ้ามึงจะดวงดีขนาดนี้ไอ้หนุ่มโอ้ขอใบคำหยาบครับผมรู้สึกอินไปนิดนึงโอ้โหทุกคนกิยูชุดวอ เฮ้ยโคตรคุ้มผมบอกเลยวันนี้แม่งโคตรคุ้มอ่ะโคตรแบบโคตรคุ้มนะครับผมบอกเลย ซึ่งผมไม่รู้ว่าเนซึโกะจังจะได้แบบนี้หรือเปล่าโอ้โหเหมือนหรือว่าดวงมันให้มาหมดแล้วในครั้งนี้ สุดยอดนะฮะ โอ้โหดวงดีแบบสุดๆมาถึงไฮไลท์หลักของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งตู้เนซึโกะจังนะครับผมก็จะมาด้วยกัน3ตัวละครนะครับผมก็จะมีเนซึโกะจังร่างอสูรนะครับมิซูริจังเสาหลักแห่งความรักนะครับรวมถึงคิวจูโร่สาย damage ของเราแบบตึงๆนะครับผมเสาหลักเพลิง Fire to the Race นะครับผมมากดไปได้ครับผม10ครั้งแรก แล้วก็อีก2ครั้งนะครับผมโอเคออกมาเป็นที่ร้อยซากอนจินะครับผมยังไม่การันตีสักตัวออกมาอีกนึกว่าจะได้อีกไปครับผม โอเค SSR ออกถี่มากๆนะผมสำหรับครั้งนี้ ดวงเรามาจริงๆนะครับผมสำหรับวันนี้นี่คือแบบออกถี่มากๆแต่ดูจากทรงแล้วเนสโกะจังการันตีครับผม <laughs> โอเคผมสุ่มทีละใบไปครับผมเพื่อประหยัดเพชรเราหน่อยนะฮะไป เนสโกะจังออกไหมก่อนการันตีหรือเปล่าครับ ปึ๊บ มาไหมโอเคครับผมไม่ได้เนสโกะจังนะครับผม <laughs> เป็นการสุ่มที่ไวมากๆนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราขออนุญาตไปทำเพื่อรับกรอบแป๊บนึงละกันนะฮะมาครับทุกคนเราจะขึ้นไป2ดาวรุ่งบึ้มเรียบร้อยครับผมแล้วเราขออัพไปเรื่อยๆเลยละกันนะครับตอนนี้นะครับผมเราขึ้นมาเป็น3ดาวรุ่งไปที่เรียบร้อยแล้วซึ่งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมก่อนที่จะขึ้นดาวรุ้งนะครับผมมันต้องใช้ตัวละครของมันอีก3ตัวนะครับซึ่งน่าจะได้ประมาณ4ดาวรุ้งแหละดูจากไอ้4ดาวฟ้าแหละนะครับผมโอ้ยพูดรุ้งกับฟ้าสลับไปมาตอนนี้มึนหัวไปหมดละไอ้บ้าเป็นที่เราคิดไว้นะครับผมเนสโกะจังก็ขึ้นได้ถึง4ดาวฟ้าแล้วกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราขออนุญาตไปรับของที่เราอยากได้ก่อนนะครับผมนี่เลยครับผมปรับไปเลยนี่กรอบแบบสวยๆกรอบเกมนี้นะครับผมบอกเลยว่าเพิ่มค่าพลังให้แบบตึงๆแน่นอนนะครับไป ใส่ไปครับผมปื๊บ 6,000 และใส่ได้ถาวรด้วยใช้ไปเลยโอ้โหเท่มากๆครับผมอาคาสะนี่เข้ากับหน้าตากับกรอบมากๆนะฮะโอเคครับผมซึ่งประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับการพาทุกคนมาสุ่มกาชาแล้วกันนะครับอย่างที่บอกไปทุกคนการสุ่มเกมนี้มันไวนะครับผมสำหรับตู้เลทนะฮะไอการสุ่มแบบนี้ยังช้ากว่าอีกนะครับผมโอเคซึ่งวันนี้สับผมถือว่าไม่เกลือนะครับผมดวงดีด้วยซ้ำนะฮะได้ SSR ออกมาเยอะมากซึ่งไอการการันตีเนี่ยผมไม่เคยหวังอยู่แล้วว่าจะได้ก่อนการันตีนะครับผมแม่งเล่นมาตั้งนานแล้วจะเดือนจะปีหนึ่งแล้วเนี่ยยังไม่เคยได้ก่อนการันตีเลยโอเคแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.